โซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็เออล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนเอ่อคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตาม ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับเอ่อ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่ครับ
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหมหลังจากเห็นภาพออกมา
จุดจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมันคือยังไง
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
เอ่อไม่ครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้า ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ยผม ผมแค่เอ่อเรียกว่าไงอะ ผมผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุดครับ
คิดไว้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว
กับความช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอคะ
อะไรนะครับ
มัน
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่เอ่อครับเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกๆคนได้รู้พร้อมๆกัน
อ่า
ละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเราครับ
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เหรอพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาถึง
ครับ
ไปโดนเขาตกได้ยัง
วันตอนนี้
เรา
ไงครับ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขา เขาก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายเอ่อ Together the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้สึกที่เสียใจคอกันดีส่วน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ประทับใจอะไรเขาอะถึงแบบอยากจะข้าม step
ทุกอย่างเลยครับ
ว้าว
ผม
ขอโทษ
เออ
แสดงอาการแรงไป
ทุกอย่างคือ
ผม ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักอะหมายถึงว่าผมผมผม
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอครับผม happy มากๆครับหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ส้มเขินทำไมอะ
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นด้วยมั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
จริงๆไปกลัว
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผม ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่สนิทที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย
ระยะเวลาการเข้าข้ามข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนครับหรือเป็นปี
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเราเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าว่าเราสองคนคือ คือคนที่ดีต่อกันจริง ๆ แล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ จริง ๆ น่าจะมีคน เขาเรียกอะไรครับ เหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้วครับ <laughs> อะไรเงี้ย
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อย่างอย่างตอนอย่างตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบร์ทเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไบร์ทยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือถึงเนเน่ยังไง
เอ่อ ผมผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรครับผมผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
กลัวไหมว่าแฟนคลับจะน้อยลง
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
เขาเป็นแฟน
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ว้า
ได้ครับ
แล้วไปไปรู้ไหมว่านี่คือไปเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
ครับ
กำลังศึกษาดูใจ
ครับ
อืมผม คือ คือจริง ๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
อ่า
ผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม ผมอยากเป็นคนพูดเอง แต่ว่า พอมันมันมีแบบนี้เกิดขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่า เรา เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งทั้งตัวเน่เอง แล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยในเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่า ที่จะได้ยินจากเห็นจากรูปคนอื่น หรือว่าแบบต้องต้องให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมา เพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศต้นสังกัดเนี่ยมีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ เอ่อผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เราแคร์ครับ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงเนี้ยครับ ผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับ ผม ผมอยากให้ทุกคนมีความสุข ผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบ ได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลย แล้วผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผมผมอยากให้ อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
แสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลยใช่ไหม
ครับผมผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับ เวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุข ถ้า และและและผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืมและ
ทุกทุกคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการคุยจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหม
ครับจริงๆเราคุยกันครับ เราเราคุยกันผมจริงๆเราคุยกันเราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
อ่ะอ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มข้างรักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณ
ข้างรักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
อ่า
ยอมรับยอมรับออกมาซะดีๆ